ประกันวินาศภัยอย่างประกันภัยบ้านมันไม่เหมือนประกันชีวิตเขาไม่สามารถตีมูลค่าว่าคนคนหนึ่งอ่ะมีค่าเท่าไหร่เขาตีไม่ได้เวลาที่คุณทำทุนประกันชีวิตหลายๆเล่มไม่เป็นไรถึงเวลาอุบอิบเสียชีวิตเขาจ่ายเท่านั้นจ่ายตามจำนวนที่คุณทำแต่ในส่วนของวินาศภัยเนี่ยอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะอย่างบ้านเนี่ยชัดสมมุติมูลค่าบ้านคุณ10ล้านอันนี้มันตีได้นี่มันไม่ได้เหมือนชีวิตคนน่ะมันตีมูลค่าไม่ได้บ้านเนี่ยมันตีมูลค่าได้สมมติเลเซบ้านคุณตีออกมาละ10ล้านผลปรากฏคุณก็ไม่มีความเข้าใจด้านนี้คุณก็เลยคิดว่าทุนชีวิตฉันยังทำได้เยอะแยะเลยพอเสียชีวิตอ่ะทุกที่ก็จ่ายหมดคุณทำเกินไปเป็น20ล้านเลยทำบริษัทนี้10ล้านแล้วทำอีกบริษัทหนึ่ง10ล้านผลปรากฏถ้าเกิดความเสียหายเขาจ่ายเท่ากับมูลค่าทรัพย์สินคุณเขาไม่ได้จ่าย20ล้านเขาไม่ได้จ่ายเท่าที่คุณทำประกันเขาจ่ายเท่ากับมูลค่าทรัพย์สินคุณคือ10ล้านเวลาเกิดเหตุขึ้นมา2บริษัทประกันเนี้ยจะร่วมกันจ่ายโดยจ่ายตามจริงคือคนละ5ล้านบาทเพราะฉะนั้นคุณทำในส่วนนี้คุณควรพิจารณาสินทรัพย์ของคุณตามจริงและทำประกันคุ้มครองตามจริงไม่ต้องทำเกินมันไม่เหมือนในส่วนของประกันชีวิตที่ชีวิตคุณมันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้